สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ ทอดปลาทูซุปหน่อไม้ส้มค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มแบบง่ายๆ ก็แค่ต้มหน่อไม้นะคะ ไม่ได้ใส่ปลาทูใส่อะไรเลยค่ะ ตำบักพริกค่ะ มีหัวหอยก็ใส่หัวหอยเข้าไปค่ะ ปลาร้าแล้วก็ชูรสแค่นั้นค่ะ อืม ผักจะค่อยๆไล่ไปนะคะ ใบกุ้ยช่ายค่ะ บ้านดิฉันเอิ้นผักแป้น อืม ของแม่แซ่บแซ่บ อ่อนดีดี หน่อไม้ดองค่ะ ของคุณแม่เองค่ะ สามขวดแค่หนึ่งร้อยบาท เป็นวิธีโบราณทำแบบธรรมชาตินะจ๊ะ อืม เนี่ย ข้างหลังเห็นปะ นั่นแหละ เฮ็ดเองทุกขั้นตอนตั้งแต่ปอกสับนะคะ เอา มา แล้วก็ใส่ใบกุ้ยช่ายในนี้ แล้วก็ใบขิงค่ะ แซ่บ อืม อืม ใบขิง ไม่ได้ตำใส่ปลาทูเลยเด้อจ้ะ แบบปลาทู แกมจ้ะ แซ่บเนี่ย แซ่บ อืม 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 ใบหูเสือค่ะ ต้นกระชายค่ะ ผักพื้นบ้าน หอม กระชายที่ใส่ขนมจีนน้ำยานะคะ ว้าว แซ่บ มะเขือพวงบักแข้ง มะเขือเหลือง คืน แซ่บ ของแม่ไม่เปรี้ยวมากด้วยค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นแบบเหม็นเหม็นบ่แม่นเด้อจ้ะ อืม อืม ผักกาดหญ้า ออกเปรี้ยวๆ แซ่บ ฝาดฝาด ครับ กระชาย อืม มาบัดนี้ เป็นดอกที่ฉันมักที่สุดอมนอนก็ได้ เธอ มักแห้ง มักแห้งแบบอมนอนก็ได้พุ่นละ ดอกหวานไฟ เดี๋ยวขอเขา ขอบคุณด้วยค่ะ อืม อืม กินได้ ดอกว่านไฟ ภาคกลางเอิ่นดอกไพรอ่ะ ดอกไพรหรอ ใบไพร สิเป็นแบบนี้ ไพรหรือว่านไฟนั่นล่ะ เอามาให้เบิ่ง หอม หอม ชอบ ไม่แห้งคอ หอมแซ่บ ถ้าได้กินผักพื้นบ้านแบบที่ตัวเองชอบ หอมหอมกินแบบเฉพาะตัวแบบกินแบบ นี่เหมือนไพรเนี่ยโอ้ย ฉันชอบ อืม บุกหวานหวานไฟไปเบา กันปอบได้พร้อม <laughs> ความเชื่อ ต่อจากขิงแล้วแม่นบ่ บัดนี้ก็ขิงอีกค่ะแต่เป็นขิงป่านะ ขิงป่า สกลมีหลายค่ะแถวภู ภูพานผู้หยัง ขิงแข้ง บางคนก็ชอบบอกว่ามันหอม กินขึ้นมันแข้ง เป็นขิงหอมๆอ่ะ กลิ่นมันบ้าน ก็อร่อย แต่ดิฉันชอบตัวนี้มากกว่า ขิงแข็ง จะเล็กจะดอกเล็กกว่าค่ะ โอ้ กินสี่ทุ่มแล้วยังมีอยู่บ่แมงวันนี่ ขวดหนึ่งนี่นี่ขวดเดียวได้บักหลาย ยังไม่หมดอีกด้วยนี่ไม่ได้เอามาใส่หมด ยัดแบบนั้น อืม เฮ็ดเอง อืม ตั้งแต่สับ อ๋อ จะไปว่านซะ จะมันถือใจคัก ซุปหน่อไม้ส้มนะ ได้หน่อไม้มาแล้วไว้ต้ม กะว่าสุก ขั่วบักพริกฟางไว้แล้วสิเป็น เอาพริกไปตำ หน่อไม้เจ้าจะล้างก่อนก็ได้หรือไม่ล้างก็ได้ ก่อนจะต้มเจ้าชิมดูก่อนนะหน่อไม้น่ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยอืม ต้มมาแล้วความเปรี้ยวมันก็สิลดลงนั่นล่ะ ต้มสุกอ่ะตำบักพริกขั่ว เอาหน่อไม้ลงไป ปั่นมันแหน่จักหน่อย บ่ให้มันมีน้ำ หรือเอาไปกรองในกระซ้อน เซตแล้วก็ตำใส่นำกัน ผู้ใดมักส้มบีบบักนาวใส่แหน่จักหน่อยสำหรับหน่อไม้แม่ฉันเด้ อืม บ่เหม็นหน่อไม้แม่ฉันน่ะ หูเสือ ปรุงรสด้วย ชูรส น้ำปลาร้านะ หอมหอมปลาร้าฉันเองนี่แหละ ใส่ข้าวคั่วเข้าไป แล้วก็เติมหอมมีหอมหยังก็ใส่แต่สิ่งที่ชอบมันถือกันดีนะรู้ไหมว่าอะไร นี่ ใบผักแป้นใบหูเสือเออใบผักแป้นใส่เข้าไปในนี้ได้อร่อย รากต้นหอม กุ้ยช่าย หรือใบขิง ชอบแบบไหม เราจะเข้าใจคำว่า กินจังได้กับบ่อิ่ม <laughs> มันแสบหูบ่ อืม ยั่วบ่ กินจังไดก็บ่อิ่ม แซ่บ กินแซ่บ ต้องเป็นผักสด มันถือกันดี หอมออก เย็นท้องวาบอืมกระซ่ายนะอืม มีแต่แนวมีประโยชน์ได้นี่เอ็นกินอยู่นี่ ผักเนี่ย บ่ได้ใส่สารพิษจักอย่างหรอกเนี่ย แซ่บ มีหัวหอยก็ใส่หัวหอยบ่มีบ่ต้องใส่ผู้ใดมักปลาทูใส่เข้าไปผู้ใดบ่มักก็กินกับคือฉันแซ่บ หน่อไม้ดอง แกงกะทิก็ได้ แกงใส่ปลาก็แซ่บ ผัดก็คัก อืม หน่อไม้แม่ฉันเอง เฮ็ดเองสูตรคุณแม่ สูตรมาตั้งแต่ยาย แล้วก็เป็นหน่อไม้กิมซุง ขาวแบบธรรมชาติสิ่งที่ใส่ก็คือเกลือ กับน้ำซาวข้าวเท่านั้นนะจ๊ะ ว้า จับเลย อืม อืม อืมคัก อมนอนก็ได้เนาะ หมักแห้งดิ หมักแห้งอีเนี่ย มันจะมีแค่ปีละครั้งเท่านั้นอืม มีคนมักคือกันบ่คะซุปหน่อไม้ส้มเนี่ย แซ่บแท้เด้ออยากแต่โดนละ กินแข้ง เหมือนหูเสือ ถือกันดีดีเนี่ย เป็นคนๆเนี่ย มันเย็นๆ แซ่บ ประกาศงา แซ่บ กินแนวบานๆอะ แบบ เป็นแนวกิน ท้องถิ่นเจ้าของเนี่ย ที่เจ้าของเคยกินมาน่ะนะ มันแบบ บรรยายบ่ได้มันแซ่บ ดอกไผ่หวานไผ่ แซ่บ ออกเย็นท้องวาบเลย มันเป็นยา พ่อก่อนบางอย่างคุณเขาเต็มติ๊บ เรือสิห่อไปกินโรงเรียนอีกเซยมันบ่เหม็น บ่เหม็นไปแปดบ้านสิบบ้าน เอาไปดองแม่นะแซ่บ นะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ